ครับก็สวัสดี ทุกท่านนะครับผมอาจารย์เฉลิมวุฒิสารกิจนะครับเป็นอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ม.พะเยานะครับวันนี้ก็จะมาทำการเฉลยข้อสอบสำหรับสอบพนักงานสอบสวนในชุดที่23นะครับ ทุกท่านลองสังเกตพัฒนาการของตัวเองนะครับเมื่อทำข้อสอบมาถึง ชุดที่ 23 แล้วเนี่ยนะครับผ่านการทำข้อสอบมาถึงประมาณสัก400 กว่าข้อละ นะครับลองสังเกตดูว่าเอ๊ะ เราเจอคำถามในลักษณะเดิมเนี่ยนะครับเราเริ่ม จะตอบได้แล้วหรือยัง นะครับถ้าหากว่าข้อไหนที่เราตอบผิดเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าทุกท่านเนี่ยควรจะเจาะอ่านเจาะนะครับหรือว่าทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนั้นให้มันเคลียร์ให้มันชัดไปเลย นะครับเพื่อ ถ้าหากว่าเราไปเจอข้อสอบจริงๆเนี่ยนะครับมันจะได้ไม่กลับมาเป็นปัญหาของเราอีก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงตอนนี้นะ ทุกท่านน่าจะมีความรู้ในระดับหนึ่งนะครับมันก็เหลือแค่ว่าเราจะ แก้ไขข้อบกพร่องหรือว่าข้อผิดพลาดนะครับ ในเรื่องที่เรายังเข้าใจผิดหรือว่าเข้าใจสับสนอยู่อย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่า สามารถแก้ไขข้อบกพร่องตรงนี้ได้เนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่า เมื่อท่านไปเจอข้อสอบเนี่ยไม่ว่าข้อสอบจะออกมาในลักษณะไหนเนี่ย นะครับท่านก็สามารถที่จะตอบได้ นะครับแล้วก็แนะนำนะครับว่าถ้า ข้อไหนที่ทุกท่าน ไม่รู้คำตอบ นะครับท่านต้องพยายามตัดข้อที่มันไม่ถูกหรือว่ามันไม่น่าจะถูกออกไปก่อน นะครับตัดไปตัดมาเนี่ยถ้าหากว่ามันต้องเลือกระหว่าง2ช้อยเนี่ย นะครับอันนี้มันก็มีโอกาสที่จะถูก 50-50 นะครับแต่ถ้าหากว่าเรามั่วไปเลยนะครับเรามั่วไปเลย ข้อนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะถูกเนี่ยมันมีแค่ 25% เท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นต้องพยายามตัดข้อ ที่ไม่ถูกต้องออกไปก่อน นะครับ อ่ะโอเคนะครับ วันนี้เรามาดู ข้อสอบในข้อที่1นะครับ ข้อสอบข้อที่1เนี่ยนะครับ ใน1นะ และพวกอีก4คน นะครับ รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยเป็น5คนนะครับได้ร่วมกันวางแผน พอถึงตรงนี้ทุกท่านจะต้องรู้แล้วว่า มันมาร่วมกันวางแผนเนี่ยมันน่าจะมีความผิดอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็คือความผิดฐาน ซ่องโจรใช่ไหมครับสมคบกันตั้งแต่5คนขึ้นไปเนี่ย นะครับ ว่าจะไปเผาบ้านในจันทร์ ความผิดฐานซ่องโจรเนี่ยจะต้องสมคบกันเพื่อกระทำความผิดตั้งแต่5คนขึ้นไปแล้วก็เป็นความผิดที่อยู่ในภาค2ก็คือภาค2ของประมวลกฎหมายอาญาก็คือภาคความผิด นะครับแล้วก็มีโทษอัตราโทษจำคุกเนี่ยตั้งแต่1ปีขึ้นไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความผิดฐานไปวางเพลิงเผาทรัพย์เขาเนี่ยมันอยู่ทั้งในภาค2แล้วมันก็จำคุกเนี่ย1ปีขึ้นไปแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย ความผิดฐานแรกที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือซ่องโจร นะครับเพราะฉะนั้น ซ่องโจรมีทุกข้อเลยนะครับซ่องโจรมีทุกข้อเลย เมื่อวางแผนเสร็จแสดงว่าซ่องโจรเนี่ยสำเร็จไปแล้วนะครับทุกคนเนี่ยผิดซ่องโจร ทั้งหมดได้ไปหาซื้อเชื้อเพลิง และเชื้อไฟนะครับใส่ท้ายรถกระบะของนายหนึ่ง นะครับแต่ว่าในขณะที่กำลังจะขับรถไปที่บ้านของนายจันนั้นเนี่ย นะครับมีด่านตรวจซะก่อนตำรวจเห็นท่าทีพิรุธจึงขอตรวจค้นนะ แล้วก็ค้นตัวในหนึ่งเนี่ยพบยาบ้าจำนวน1เม็ดก็จับกุมในหนึ่งดังนี้ คือไม่ได้ถามประเด็นเรื่องยาบ้านะครับ แต่ผมถามว่าพอตำรวจเขาจับในหนึ่งปุ๊บเนี่ย นะครับตำรวจเขาก็อาจจะมีการสอบถามไปทำอะไรกันอะไรเงี้ยนะครับ มันก็เป็นที่มาของการวินิจฉัยความผิดของ ในหนึ่งแล้วก็พรรคพวกอีก4คน เมื่อสักครู่เนี่ยทุกท่านตอบไปแล้วว่าผิดฐานซ่องโจร นะครับ ความผิดที่น่าจะเข้ามาเกี่ยวข้องอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของวางเพลิงเผาทรัพย์ใช่ไหมครับเพราะว่ามีข้อเท็จจริงว่าจะไปเผานี่แล้วก็มีการตระเตรียมเชื้อเพลิงแล้วก็เชื้อไฟ นะครับแต่ความผิดฐานวางเพลิงเผาทรัพย์เนี่ย นะครับ ผู้ใดเผาทรัพย์ซึ่งเป็นโรงเรือนของผู้อื่นตามมาตรา218เนี่ยนะครับ แล้วก็มาตรา219อะไรพวกนี้นะครับมันจะต้องเป็นกรณีที่ ถ้าเป็นความผิดสำเร็จนะครับเพลิงมันจะต้องติดแล้ว นะครับมันจะต้องจุดติดอะนะมันถึงจะเป็นความผิดสำเร็จ แต่ถ้าหากว่ายังอยู่ในขั้นตอนของการลงมือ เช่นโยนเชื้อไฟใส่ไป ไฟที่มันติดเนี่ยมันติดเฉพาะเชื้อไฟแต่ว่ามันไม่ติดตัวบ้านมันมีแค่รอยเขม่าดำๆอย่างเงี้ย นะครับศาลฎีกาวินิจฉัยว่าเป็นแต่เพียงความผิดฐานพยายามวางเพลิงเผาทรัพย์ นะครับแต่ถ้าหากว่ามันมีไฟติด ที่ตัวบ้านหรือว่าที่ทรัพย์ของผู้อื่นเนี่ย แม้มันจะติดเพียงเล็กน้อยก็ตาม นะครับก็ถือว่าเป็นความผิดสำเร็จ แต่ประเด็นก็คือว่าการที่เอาเชื้อเพลิง พวกน้ำมันพวกอะไรพวกนี้ใส่ในท้ายรถเนี่ย ยังไม่ทันได้ไปจุดเลยเนี่ย มันยังไม่ถึงขั้น พยายามกระทำความผิดเพราะว่ายังไม่มีการลงมือกระทำความผิด ทุกท่านอย่าลืมนะครับว่าการลงมือกระทำความผิดเนี่ยมันจะต้องกระทำใกล้ชิดต่อผล นะครับก็คือจะต้องได้กระทำในขั้นตอนสุดท้ายของการวางเพลิงเผาทรัพย์ละก็คือจุดไฟละ นะครับแต่ตราบใดที่เขายังไม่ได้จุดไฟเนี่ย นะครับ มันยังไม่ถือว่าลงมือกระทำความผิด มันยังห่างไกลจากความผิดสำเร็จอยู่ นะครับซึ่งขั้นตอนตรงนี้เราเรียกว่าขั้นตอนของการตะเตรียม นะครับแต่ความพิเศษของความผิดฐานวางเพลิงเผาทรัพย์เนี่ยนะครับมันมี มันมีมาตรา 219 เนี่ยนะครับทุกท่านดูครับ ผู้ใดตะเตรียมเพื่อกระทำความผิดในมาตรา 217 218 เนี่ยต้องระวังโทษเช่นเดียวกับการพยายามกระทำความผิดนั้น เห็นไหมครับ ความผิดฐานวางเพลิงเผาทรัพย์มัน มีความพิเศษก็คือกฎหมายลงโทษตั้งแต่ขั้นตะเตรียมเลย เพราะว่าความผิดอาญาฐานอื่นเนี่ยส่วนใหญ่นะครับกฎหมายจะลงโทษก็ต่อเมื่อคุณได้ลงมือกระทำความผิดก็คือถึงขั้นพยายามแล้วถึงจะต้องรับโทษ2ใน3นะแต่ว่าความผิดฐานวางเพลิงเผาทรัพย์เนี่ย นะครับแค่คุณตะเตรียมเนี่ย นะครับผู้ใดตะเตรียมเนี่ยมันยังอยู่ขั้นตอนของการตะเตรียมอยู่เลยยังห่างไกลจากความผิดสำเร็จอยู่เลยไปหาซื้อเชื้อเพลิงมาไปเตรียมเชื้อเพลิงมานะครับการตะเตรียมตรงนี้ กฎหมายมองว่ามันเป็นอันตรายแล้วมันจะนำไปสู่การ ก่ออาชญากรรมในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สมควรที่จะต้องบัญญัติให้เป็นความผิดแล้วก็ถูกลงโทษ แล้วข้อสังเกตครับโทษของการตะเตรียมวางเพลิงเผาทรัพย์เนี่ยเขาบอกว่าระวังโทษเช่นเดียวกับพยายามกระทำความผิดนั้น เพราะฉะนั้นไอ้การที่เอาเชื้อไฟใส่ท้ายรถไปเพื่อจะไปเผาบ้านคนอื่นเนี่ยแม้จะอยู่ในขั้นตอนของการตะเตรียมเนี่ยก็ผิด นะครับตามมาตรา 219 แล้วโทษที่จะได้รับเนี่ยเท่ากับว่าขว้างเชื้อไฟเข้าไปในบ้านเขา นะครับแต่ว่ายังไม่ติดบ้านเขาเนี่ยโทษเท่ากันเลยครับโทษเท่ากับกรณีของการ พยายามกระทำความผิดเลย นะครับอันนี้คือข้อสังเกตในความผิดฐาน ตะเตรียมวางเพลิงเผาทรัพย์ นะครับมันมีไม่กี่ฐานนะครับอย่างที่ผมบอกว่าที่กฎหมายจะลงโทษฐานตะเตรียมเช่นตะเตรียมปลงพระชนพระมหากษัตริย์อะไรเงี้ยก็มีความผิดนะครับแค่ตะเตรียมเนี่ยก็ผิดแล้ว นะครับในมาตรา 219 ก็เช่นเดียวกัน นะครับแต่ว่าการตะเตรียมฆ่าคนไม่มีความผิด นะครับจะต้องกระทำถึงขั้นลงมือกระทำความผิดถึงจะมีความผิด นะครับ ทีนี้ ผมอธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของความผิดฐานซ่องโจรเมื่อสักครู่ นะครับ ซ่องโจรหรือว่าความผิดฐาน conspiracy เนี่ยนะครับหรือว่าความผิดฐานสมคบเนี่ยนะครับก็คือกฎหมายเนี่ยลงโทษการกระทำที่จะนำไปสู่อาชญากรรมในอนาคต การที่คนมานั่งรวมกันแล้วก็วางแผนกันเพื่อจะไปกระทำความผิดเนี่ย แม้มันยังไม่เกิดความเสียหายต่อใครหรอกครับแต่ว่าการกระทำในลักษณะดังกล่าวเนี่ยมันก็อาจจะนำไปสู่ความผิดในอนาคตได้เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายก็เห็นว่าสมควรที่จะต้องเข้าไปจัดการโดยการดำเนินคดีอาญากับผู้กระทำความผิดแล้วตั้งแต่ตอนที่เขา ประชุมวางแผนกันตอนที่เขาสมคบกัน ก็เลยเกิดความผิดฐานซ่องโจรขึ้นมานะครับผู้ใดสมคบกันตั้งแต่5คนขึ้นไปนะครับองค์ประกอบในเรื่องของ5คนเนี่ย นะครับก็คือมานั่งสมคบกันเนี่ยถ้าหากว่าครบ5คนหรือว่าตั้งแต่5คนขึ้นไปเนี่ย นะครับก็ถือว่าครบองค์ประกอบในเรื่องของจำนวนคน นะครับเพื่อกระทำความผิดคือจะต้องมีเจตนาเพื่อกระทำความผิดแม้จะยังไม่ได้ไปกระทำความผิด นะครับแต่ว่าจะต้องมีจุดมุ่งหมาย ในที่ประชุมหรือว่าในที่สมคบกันเนี่ยนะครับเพื่อจะไปกระทำความผิดแล้วก็ความผิดที่กระทำเนี่ยจะต้องเป็นความผิดที่อยู่ใน ภาค 2 นี้ นะครับก็หมายความว่าจะต้องเป็นความผิดที่อยู่ในประมวลกฎหมายอาญาภาค 2 ถ้าสมคบกันจะไปกระทำความผิดที่มันไม่ได้อยู่ในภาค 2 มันจะไม่ใช่ความผิดฐานซ่องโจรทันทีนะครับเช่น สมคบกันจะไปเปิดบ่อนการพนันอย่างเงี้ย นะครับสมคบกันจะไปปล่อยกู้เกินอัตราอย่างเงี้ย มันไม่ผิดซ่องโจรหรอกครับเพราะว่าซ่องโจรเนี่ยจะต้องเป็นความผิดที่อยู่ในประมวลกฎหมายอาญาภาค 2 และความผิดนั้นต้องมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเนี่ยตั้งแต่1ปีขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าสมคบกันจะไปตบหัวใครสักคนหนึ่งซึ่งมันไม่อยู่ในภาค 2 มันอยู่ในภาค 3 ความผิดลหุโทษแล้วก็อัตราโทษเนี่ยมันไม่ตั้งแต่จำคุกตั้งแต่1ปีขึ้นไปมันจำคุกแค่ไม่เกิน1เดือนอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ความผิดฐานซ่องโจร นะครับ มีความผิดตั้งแต่ตอนที่สมคบกันแล้วนะครับ ผิดฐานซ่องโจรทันที อันนี้คือคำตอบในข้อที่1นะครับ นะครับทีนี้มาดูข้อ2ต่อนะครับ นายแดงเนี่ยโกรธแค้นนายดำนะครับ ที่มาเป็นชู้กับเมียตัวเอง นะครับ นายแดงได้ไปดักรอนายดำอยู่หน้าโรงงานที่นายดำทำงานอยู่ ดักรอนะครับไปดักรอเนี่ย เมื่อนายดำเดินออกมานะครับเห็นนายแดงกำลังยกปืนขึ้นจะยิง ยกปืนขึ้นจะยิงนะครับ นายดำวิ่งหนีไปบนรถบัสของโรงงาน นะครับที่กำลังจะไปส่งพนักงานของโรงงาน นะครับปรากฏว่านายแดงเนี่ยใช้ปืนยิงเข้าไปในรถบัสเนี่ยกระสุนไปโดนกระจกมองข้างของรถบัสแตก แต่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บดังนี้นายแดงมีความผิดฐานใดหรือไม่อย่างไร นะครับในเรื่องนี้นะทุกท่านจะต้องพิจารณาอันดับแรกก็คือในเรื่องของเจตนาว่าการที่เขาใช้ปืนยิงเนี่ย ไปยังรถบัสเนี่ยเขามีเจตนาอะไร นะครับแน่นอนข้อเท็จจริงบอกว่า เขาโกรธแค้นใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ปืนยิงเนี่ย การใช้อาวุธปืนยิงไปยังรถบัสเนี่ย นะครับแม้จะ ไม่ได้ประสงค์ จะยิงให้โดนใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยแต่ว่าการกระทำในลักษณะดังกล่าวเนี่ยนะครับผู้กระทำย่อมเล็งเห็นได้ว่ากระสุนปืนเนี่ยมันอาจจะไปถูกใครสักคนหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่ามีเจตนาที่จะทำให้ผู้นั้นตายซึ่งเป็นเจตนาที่เราเรียกว่าเจตนาประเภทเล็งเห็นผล นะครับ ยิงปืนเข้าไปในรถยิงปืนเข้าไปในบ้านนะครับขว้างก้อนอิฐเข้าไปในรถนะยิงปืนไปที่ล้อรถเขาขณะที่เขาขับเร็วๆโยนก้อนหินลงมาใส่หัวเขาก้อนหินมีขนาดใหญ่ นะครับการกระทำในลักษณะนี้แม้ไม่ได้ประสงค์จะให้เขาตายหรอกแต่ว่า จากลักษณะของการกระทำเนี่ยย่อมเล็งเห็นได้ว่าผู้กระทำเนี่ยมีเจตนา นะครับเราก็เลยเรียกว่าเจตนาเล็งเห็นผล นะครับยิงปืนไปที่รถบัสเนี่ยเป็นเจตนาฆ่าแต่ว่าเป็นเจตนาฆ่าประเภทเล็งเห็นผลเพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีคนตายเนี่ย นะครับลงมือกระทำความผิดแล้วแต่ไม่มีคนตายเนี่ย ก็มีความผิดฐานฆ่าคนพยายามฆ่าคนตายโดยเจตนา นะครับแล้วก็ข้อเท็จจริงเนี่ยบอกว่าไปดักรอแสดงว่า เป็นการไตร่ตรองละนะเป็นการไตร่ตรองไว้ก่อนเป็นการวางแผนฆ่า นะครับเป็น murder contract เนี่ยนะครับเป็นการฆ่าโดยมีการคิดวางแผนไว้ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนครับย่อมมีความผิดฐานพยายามฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน นะครับพยายามนะครับเพราะว่าไม่มีใครตาย ซึ่งก็ลงโทษ2 ใน 3 ของมาตรา289 อนุ 4 นะครับ อันนั้นคือความผิดฐานแรก ความผิดฐานที่2เนี่ย เขายิงปืนไปที่รถบัสเนี่ย นะครับ เขาย่อมมีเจตนาที่จะทำให้เสียทรัพย์อยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อทำให้กระจกมองข้างของรถ ของบริษัทแตกเนี่ย ก็มีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ของผู้อื่นนะครับก็เป็นความผิดอีกฐานหนึ่ง นะครับก็เป็นความผิดกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบท เวลาศาลจะลงโทษเนี่ยศาลก็จะลงโทษบทที่หนักที่สุดก็คือความผิดฐานพยายามฆ่า นะครับแต่ถามว่าผิดฐานอะไรบ้างเนี่ยเราก็ต้องตอบว่าการกระทำของเขาเนี่ยมันเข้าองค์ประกอบความผิดฐานได้บ้าง นะครับก็ต้องผิดทั้ง289อนุ4บวก80นะครับแล้วก็ผิดทั้ง ทำให้เสียทรัพย์ นะครับอันนี้คือข้อสอบข้อที่2นะครับเห็นไหมครับเจตนาเนี่ย มันมีอยู่2ประเภทก็คือเจตนา ต้องบอกอย่างนี้นะทุกท่านถ้าหากว่าให้อธิบายจริงๆเนี่ยอย่างนี้นะครับผมอธิบายให้ฟัง เจตนาในทางกฎหมายนะครับมันแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆประเภทที่1เนี่ยเราเรียกว่า เจตนา ตามความเป็นจริง นะครับ หรือว่า intention นะประเภทที่2เราเรียกว่า เจตนานะครับโดยผลของกฎหมาย นะครับ เจตนาตามความเป็นจริงเนี่ยก็คือเจตนาตามมาตรา59วรรค2บวกวรรค3นะครับก็คือ เจตนา ประสงค์ต่อผล นะครับกับเจตนา เล็งเห็นผล นะครับ ก็คือเห็นไหมครับประสงค์ต่อผลกับเล็งเห็นผล ส่วนเจตนาโดยผลของกฎหมายเนี่ยก็คือ ในมาตรา60นะครับเป็นเรื่องของ พลาดนะ จริงๆแล้วพลาดเนี่ยไม่ใช่เจตนานะครับถ้าจะบอกว่ามาตรา 60 คืออะไรเนี่ยจะต้องบอกว่าเป็นเจตนาโอน นะครับเจตนาโอนหมายถึงเจตนาที่กระทำต่อบุคคลหนึ่งแต่ผลเนี่ยมันไปเกิดขึ้นกับบุคคลอีกคนหนึ่งโดยพลาดไปเนี่ยกฎหมายเขาให้ถือว่าผู้กระทำเนี่ยมีเจตนาต่อบุคคลซึ่งได้รับผลร้ายนั้นด้วยนะครับผมยกตัวอย่างนะครับ แดง ใช้ปืนยิงดำ กระสุนปืนเนี่ยนะครับมันไม่โดนดำครับแต่ว่ามัน ไปโดนขาว ซึ่งขาวเนี่ยมันอยู่ห่างจากจุดที่ในดำยืนอยู่เนี่ยประมาณ100 เมตรเนี่ยตรงเนี้ย นะครับ100 เมตรนะครับ คำถามเกิดขึ้นทันทีว่าไอ้ขาวตายเนี่ยแดงมันจะต้องรับผิดไหม นะครับมันเป็นที่ถกเถียงกันมานานก่อนจะมีการบัญญัติมาตรา 60 เนี่ยในต่างประเทศนะครับ ว่า ก็แดงไม่ได้มีเจตนาจะยิงขาวแดงจะต้องรับผิดได้ยังไง นะครับจนมันมีข้อสรุปว่า เจตนาเนี่ยมันโอนไปตามลูกกระสุนปืนนี่แหละกระสุนปืนที่คุณยิงเนี่ยมันมีเจตนาฆ่าเขาใช่ไหมแล้วมันก็ไปโดนคนตายเนี่ยคุณจะบอกว่าคุณไม่มีเจตนาได้ไง นะครับเจตนาที่แดงมีต่อดำคือฆ่าเนี่ย นะครับมันมาตามลูกกระสุนครับ เมื่อโดนขาว ขาวตายเนี่ยแดงจะต้องรับผิดต่อขาวโดยเจตนาฆ่าเช่นเดียวกันเราก็เลยเรียกว่าเจตนาโอน นะครับหรือว่า transfer intention นะครับแต่ว่าตาม ในบ้านเราเนี่ยเรามักจะเรียกว่าเจตนาโดยพลาด นะครับก็แล้วแต่จะเข้าใจแต่ว่า ผมอธิบายง่ายๆก็คือว่า กฎหมายเขาห้ามเถียงว่าคุณไม่มีเจตนาต่อบุคคลซึ่งได้รับผลร้าย นะเจตนามันโอนไปตามลูกกระสุนปืนนั่นแหละ นะครับอันนี้คือคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับ